อุ้ยเจ็บ
ก็สวัสดีเพื่อนน้องด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมกระเพราเช่นเคยนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ สยามอะไรนะ
สยามคาร์นิวัล
สยามคอร์นิวัล
คาร์นิวัล
สยามคาร์นิวัลนะฮะจัดที่ อะไรนะจัดที่
ฟิตวิลเลจ
ฟิตวิลเลจหรือตลาดปลาของอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนั่นเองนะฮะก็มีเครื่องเล่นมากมายเลยนะครับเครื่องเล่นที่เราจะมาลอง ก็คือ อันที่จริงเอาไว้นี่ก่อนก็ได้นะ สวัสดีจ้าเราเองอยู่ในเคซี่เวฟ ถามความรู้สึกหน่อย รู้สึกยังไงเพื่อน
ชิว
ฮะ
ชิวชิว
มึงอยากกินนะ <laughs> ชิบหายแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้
ปั๊บปั๊บปั๊บเบาเบา
ย
ปั๊บ
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้
เบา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 หยุดก่อนเบา บอก ได้
ย โอ้ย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 โอ้
เฮ้ยดูเลยดูเลย
ย โอ้ยลอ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 ยโอ้
ใจเย็น
ยโอ้ยชิบหาย ตัว ไม่เห็นน่ากลัวเลยใช่ไหมเพื่อน ไม่น่ากลัว ต่อมาเลยเรากำลัง นั่งอยู่เครื่องที่มีชื่อว่าเครื่องไวกิ้งนะฮะ นั่ง
น้องครับเล่นได้นะน้อง
นั่งอยู่เครื่องไวกิ้งนะฮะ
จริงอ่ะ
แล้วคือแบบทั้งเครื่องนี่คือแบบว่า มีแม่ง
เราคือ
มีแม่งสองคน เออ เป็นเครื่องเล็กๆนะครับไม่ใหญ่มากนะฮะ
แต่คือกูแน่นมากมึงไม่แน่นหรอ
อ่ากระดูกพุงมึงติดดิโอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่ต้องได้
โอเค เตรียมตัวระวัง
โอ้โห
เครื่องไวกิ้งก็เป็นเครื่องที่ผมร้องไห้ตอนนี้
แป๊บโอ้ ไปไวมาพี่โอ้ไวเกิน
แค่นี้ยังอ้า อ้าโอ้ยใจเย็นโอ้ยอ้า
ไวเกิน ไวเกิน
โอ้ยอ้า
โอ้ ย
อ้าอ้าไม่ไหวแล้ว แล้ว ผ่านมาสองชิ้นนี่คือสภาพนะฮะ แล้วเราจะมาเจอชิ้นสุดท้ายกัน ชิ้นสุดท้ายที่เราจะเล่นกันชิ้นที่สามมนุษย์ผึ้งนะฮะ โอเค
แป๊บแป๊บ
มาละเตรียมตัว
เขาว่าถือเชื่อกู
ฮะ
ถือให้แน่นนะเว้ย
โอ้ยมันล็อกกูไม่แน่นะมันล็อกกูแบบมันล็อกกูเซ็กซี่มากอะคือแบบ มันเริ่มแล้วเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้าว
โอ้ยเหี้ยเหี้ย
อ้า อ้าอ้า อ้าไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ้
ตายยากเลย
วันนี้ ดูตาก็รู้นะ กระเพราก็ขอลาไปก่อน ซีโอเกนนี่เฮลเลยเจอกัน บ๊ายบาย